เครื่องในห้องอยู่
อันนี้คือบ่ใส่ฝ่ายมันโอ้ย
เอานั่นละเอาตามนั่นละเอาตามนั่นละ อย่าไปแต่งไหนเอาตามนั่นละ
เออเขาก็ได้เปลี่ยนทางตัดตัว
เอาไส้ปะ
มะพร้าว
เอาไส้ปะ เอาปะครับ
มาล่าง
เครื่องเนาะ
เขาปลูกไว้หลายๆลุง
เอามาเลยเอามาเลย
ปลูกไว้ข้าวน้ำหอมปลูกไว้หลายๆครับ
ชอบชอบเด้อ เมื่อใดนี่ที่กินได้บัด
โอ้มีแนวเสียงเนาะมันเสียงเนาะ โอ้ขามัน
มันอยากเตือนหนา บอกว่าคุกเดียว อีกนิดเดียวนะอีกบล็อกเดียวนะครับ เราก็จะปิดจ็อบตรงนี้ก่อนนะทุกคน
สอนมาสอนมา
มันมาส่งขนาด
แกงสอนแกง
โอ้ โอ้เอาไปใส่ยางรถใส่จาน
รู้มาเป็น
ตั้งไว้ เอาเดี๋ยวก็ไปอยู่ดิ เดี๋ยวเดี๋ยวบอก มันจะเข้าหนึ่งมือเลย ของตัดนั่นนะ อิหยัง
เดี๋ยวว่างผมจะต่อ
เอ้า ยาย ของข่อยครบ 8 นาทีไปหั่นน่ะ
เออ 12 เลย
โอเคครับผม สวัสดีครับ
ตอนแรกก็ดูอยู่ ไปเอามีดมาอะไรบ้างลืมเลย
ไม่ได้ ฝากไว้ตรงนี้นะครับผม อย่าลืมนะครับผม ผลิตภัณฑ์นะครับ
เอามันเข้าเลย
นั่นแหละ มันต้องสลับทางไง มันต้องสลับทางเวลาขี่
นะ
เอาค่านี่โลด
โอ้ ขอบล็อกหน่อยครับพี่
เอาหนึ่งเนาะ
อันหนึ่ง
โอ้ ไปกี่ติดแล้ว
ติดแล้วเด้อ ปิดจอไปแล้วเด้อเนี่ย
เออ ยกหัวมันเด้อ
โอ้ยแดดเย็นจริงๆเลย วันนี้เสร็จไหมช่างโอ้
เสร็จครับเสร็จ
เสร็จใช่ไหม
ถึงเสร็จฝั่งนี้นะ
เมื่อไรแม่คำใสมาเนี่ย
มุมมันนี่
ก็ขอ
เนาะ
ป้าไทยบ้าน
ข้างนี้มันหนาเกินไปไงโอ้
Channel นะคะตอนนี้
ข้างไหน
โอ้สตอรี่ไม่ยอมหยุดนะ
ข้างนี้ไง
ข้างไหน
คะตั้งแต่เมื่อคืน
ใส่ปูนหนา
หนาเลย
นี่ไง
บอกมัน
พรุ่งนี้ครับ
นี่ผมก็ดีเลย
จะทำให้เสร็จ
พรุ่งนี้แหละของพี่เพราะว่านี่ขึ้นโครงลุงพันธุ์ก็เสร็จแล้ววันนี้ ก็รอสังกะสีคงจะไม่ขึ้นมุงตอนเช้าหรอกมั้ง ของใช่ สังกะสีน่าจะมุงตอนเย็นมันบ่ลุง โค้งลุงพันธุ์แล้วมื้อนี้ มื้ออื่นเช้าก็สิขึ้นโค้งบ้านพี่พีระวันตัวถ้าเหล็กมาส่งตอนเย็นไหม ถ้าสังกะสีมามื้อนี้ยังมื้อแรกเนี่ยถ้ามาส่งตอนเย็นเนี่ยถ้าสังกะสีมาก็จะได้มุงเลยนี่
เพราะอีกนานไม่ช่าง
ฮะ
แอบถ่ายอยู่นะเนี่ย
พรุ่งนี้เหรอ
อีกนานอยู่ครับเดี๋ยว
มันไม่ใช่วัน โอ้โหผมพรุ่งนี้ผมก็แล้วเอ้ยวันนี้วันจันทร์
ให้มันพอดี
วันลอยกระทงวันที่ 8 วันบ่
ก็บอกเลยสิงานนี้มันงานฝีมือครับ
มื้อ 8หรอบ่
มันเป็นงานฝีมือครับ
เออ
เอามื้อนี้วันที่7บ่
มันต้องกะครับ
มันไม่ใช่ทำเล่นๆนะครับเนี่ย
เออมื้อนี้วันที่6 บ่
เอาจริงจังเลยนะครับ
วันที่5วันบ่
เอามือนี่เราวัน
เราไม่มีลูกหูเนาะ
เออกับวันจันทร์อยู่
อืม
ถ้าว่าเอหลังของพี่เมฆต่อไปอะไม่ต้องจ้างช่างใครแล้วเนี่ย
เจ้าบ่ได้เฮ็ดหยังดอกยาย
ไม่ต้องแล้วครับ
เขาเฮ็ดตัดเล็กอะไรเขาก็
อู้นิดเดียว
ตัดเล็กไปก่อนเหยประมาณ
เออตัดเล็กไปแล้ว
เตรียมไว้อยู่แต่เขาห้ามเครื่องมือการเกษตรพูน
ยังมือแรกกับตัดเล็กไปเลยค่ะเขาต้องมาส่งมือแรก
ยังไม่ได้ที่นะครับเอามาเคาะอีก
เขาห้ามไอ้รถไถเครื่องมือการเกษตร
เจ้าสิมาเจ้าเจ้าไหนบนเฮือนข่อย มึงรู้แต่ผมตัดเล็กให้อีกไหมลูกเจ้าเจ้าแล้วอ่ะ เฮ็ดเอาบุญเลยติ
แน่
อิหยัง
เอามันเข้าได้เนาะ ข้อยก็ดีใจมันเข้าได้แล้ว
บ้านเขาเดี๋ยว
โอ้ย
กันหลังหมดละ โมเดิร์นหลัง
นี่แบบนี้แหละ ไปเลย
นั่นล่ะ มันก็
ช่างใส่ถุงมือด้วยนะ
แต่เฮือนข่อย
เมื่อกี้นี่มันจะไม่มีวะ
พี่แอน เฮือนลุงจิม เฮือนลุงพันธุ์ เฮือนไอ้
มันฮอดอยู่บ่
พ่อเฟิร์น คือเดียว โมเดิร์นเบิด
13 โอ้ แสดงมันอันนั้นมันเต็มเนาะ ข้อมูลมันเต็ม
ตอนแรก
เราจะขึ้นบล็อกสุดท้ายนะทุกคน
มันพ่อไปนอกๆ อันนอกๆ ในโมเดิร์น
เนี่ย
มีกองเชียร์ด้วยนะบล็อกสุดท้ายเรา
ก่อนจะขึ้นบล็อกสุดท้าย ก็คลิปก่อนนะครับ ก็จัดเลยนะครับ อ๋อ ก็ขึ้นบล็อกสุดท้ายแล้วนะครับ ใกล้จะเป็นพระเอกแล้ว แต่ว่าแหย่ไม่เข้าเลยนะครับ ทีนี้
ถ่ายข้างหลังพระเอก
เออ
มันคือบ่เข้าวะ
บ่เข้าก็ต่อเข้าไปข้างหน้าโอ้โห ค่อยๆ เคาะลง
บ่แม่น
เอานี่
บ่แม่น
ได้แล้ว ได้แล้ว
โอ้โห ทั้งข่มและขืนนะครับ ตอนนี้ก็ดูไปซะก่อนนะครับ
ฝากถือกล้องมาหน่อยพี่ดำ
เออ
ผมขืนแล้วนะ
อ้าว มาดูครับ ทั้งข่มและขืนด้วยนะครับ
ผู้สายงาน
เออ กัดฟันสู้นะครับ โอ้ ยังไงนะครับ
มันสลบออกไป
ให้ดูนะครับ
ครับ แล่นเลาะหาหม่องลี้อยู่นะ
ข่มขืนลงเลยนะครับ
การงาน
โอ้โห จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ เออ
งัดนะครับ มันเข้าไม่ได้ เราก็ต้องงัดมันนะฮะ
เออ ยัดทั้งนั้นแหละ เออ เออ
ใส่รีบไปเลยเนี่ย เดี๋ยวบอก
ตีเข่า ตีเข่าเข้าไป
ผมต้องไปถอดใหม่แล้วมั้งเนี่ย นี่ข้างหลังเนอะ
ไม่เป็นไร
เอาลงอีก
ห่วงทาง
เพื่อนนะ นี่คือผู้กินนี่เฮ็ดเวียกนะ
ดูฝั่งตรงนี้เราทำอะไรกันเนี่ย
ระวัง ระวังนายพันเป็นลมนะนายพัน
ดี เป็นคนขวดนี่
ได้ละ ได้ละ
ข้างบน
ดี ปี
อืม
ต้องเรียนข้างเลย
มันมีเหนือล่ะ
เรายังไม่ได้จัดมันเลยครับ
อ๋อ
รอก่อนสิครับผม
เราไม่ได้จัดระเบียบ
มาซื้ออย่างนี้นะให้พี่น้องเราได้กิน
เออ ทำให้เหมือนช่างเลยครับ เออ มันมีธรรมดาได
ปาก
ผู้ใดบ่เบิ่งก็เบิ่งกันสองคน เอ้า คือดับอีกแล้วนี่ เฮ้ย
ก็เอามาทำคลิปสิ
โอ้ย
นี่เหรอวะ
เดี๋ยวมันถ่ายโทรศัพท์ถ่ายกล้องแล้วเราก็เลยไม่ทำ
ก็เอาขาตั้งกล้องมาตั้งไว้อย่าถือ
มันตัดเองเลยน่ะ
ขาตั้งกล้อง
เดี๋ยวเราก็จะไปลุยงานของเราต่อ เดี๋ยวแวะมาดูตรงนี้สัก 8 นาทีพี่น้อง โอ้ แค่นี้ก็เฮ็ดอยู่สามสี่ทีมพุ่นบ่เดี๋ยวนี้
แม่น
คำจานะ โอ้ย คักจะดอก
ไปกันแถวนี้
มาแบ่งกำลังกันเป็นสี่ทีม นึกว่าสาม บ้านพี่แอนหนึ่ง บ้านพ่อฟื้นหนึ่ง บ้านไทยบ้านนอกหนึ่ง ศาลาองค์ปู่จำลองอีกหนึ่ง ปะโธ่ ยูทูบมันมีอีกจังหน่อยวะฮะ สร้างนี่ แบ่งมันเป็น 10 ทีมโลด โอ้ อันนี้ก็เป็นช่างจำเป็นบ่นี่
ครับ
โอ้โห โอ้ ดู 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 ใช้ถุงมือแหย่รูเลย
มือลอกนะครับ
เกินไป
เขาบอกว่ามือลอกจะได้ตังค์ แม่นบ่
นี่เลยคือท่านนะ ช่างนะ
เดี๋ยวมันยังเรื่องหลายให้เมื่อยอยู่
แต่ว่าทีมนี้จะใช้กระบะปูนแบบนี้เลยเนาะ เออ เขาทาดีเว้ยกระบะปูนนี่
ช่วงนี้ให้อ่อนแออยู่
อ่อนแอหรือแพ้ใจ เอาดีๆ นะ
มันอ่อนแอนี่ละ มันมาแพ้จงแพ้ใจอีหยังอีกเดี๋ยวนี้ หาแต่แนวเว้า
ใช่ไหมครับช่าง
โอ้ย โอเค คิด
วันนี้ได้กี่แถวแล้วนี่
อันนี้ละเขาว่างานร้อยเลย
ปิดงานที่ช่างพงมาซ่อมเมื่อเช้าที่ปิดแล้วเนี่ย
ปิดงานแล้วบ่นี่
ปิดงานแล้วครับ
อ่ะ ที่เหลือเอาไว้ใส่หน้าต่างบ่
ใช่ครับ
อ๋อ นี่ปิดงานแล้วบ้านพ่อฟื้นจบ
หมายถึงปิดงานฝั่งนี้พี่ใหญ่
ฮะ
ปิดงานฝั่งนี้
มาถึงก็ปิดงานเลย
เดี๋ยวบอกว่าได้กินข้าวกันบ้าง 11 โมง
เนี่ยลุงพลก็เชื่อมเหล็กอยู่ข้างบนครับ FC โอ้ บ้านลุงพันธุ์เนี่ยแป๊บเดียวเลยนะพี่น้อง ขึ้นโครงเสร็จแล้ว
ซักถามเขาซะก่อนว่าเขากินข้าวกันจักโมง เดินตลาดผมไปหาสั่งต้มไก่บ้าน
โอเคนะครับ
มันผู้ใดโทรมานี่
ไม่ใช่เหรอ
โอ้
โอเคครับ เราก็ปิดจ็อบเรียบร้อยนะฮะทุกคน ปิดจ็อบฝั่งนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวค่อยเริ่มต่อนะทุกท่านนะ เนี่ยครับ โอเคนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe โอสตอรี่ด้วยนะครับผม
ครับ สวัสดีครับ
แต่เพิ่นก็มานั่งไก่เขาได้บัด
พ่อมารับโทรศัพท์แน่ด่วน
ไปเร็วๆ ด่วนเลย
ด่วนจะเพิ่งด่วนพร้อมบ่
ซ้ำนี้แหละแม่
เออ เดี๋ยวสิไปโอนให้
เออ บ่แล้ว บ่แล้ว
ยังบ่ทันไปอยู่
มาแล้ว
งานรับตัวว่าเลย เจ้าบอกงานรับตัว ซองมาดูด้วย
โอ้ ซองยังบ่ได้นั่น
เฮ็ดหยัง เอา เรียกว่าคันละ 81,000 เขาก็ให้เอาอยู่บ่ ร้านเขาให้เอาบ่
ล็อกหรอวะ
เออ
ครับ
ครับ
ขอบล็อกเลย ปิดไป
ครับ
ว่า คือเอาแพงแท้ คือบ่เอา เอาเบาๆ เนี่ย
สองก่อนพ่อ
มันใหญ่โพด อันนี้เอา มีเงินส่งบ่
เออ เป็น 1.8 ก็สั่งมาเหรอ
ฮะ
ก็ไปซื้อคอยนี่คอย 2 เส้นหรือ 2 มิลเลย นี่ข้อเจ้านี่ ครับผม นี่ยังแข็งเลยนี่ ขอบคุณหลายๆ ครับ
โอ้โห
ช้อนตก
แสดงว่าฝีมือตกนะนี่ ถ้าฝีมือมัน โอ้ย สบายมาก เออ ดาวเท่าไหร่ฮะ ดาวเท่าไหร่
เพราะว่าคุณลุงเป็นคนกิน ผมไม่ได้กิน
ครับ
เธอนา เธอนายังรู้แล้วมันถึงทางแท้
โอ้ คือเล่นคันใหญ่แท้ น้อยมันก็ได้ คันนั่นบ่ คันไทยมันน่ะบ่
น้ำมะพร้าวก็ทานเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เนื้อมะพร้าวอะพี่น้อง เนื้อนี่สงสัย สงสัย
ผู้ใด
จะหลุดขาดลูกก็ได้
ยับนั่งร้านมานี่
นั่งร้านมาทั้งหมดมาเลย ไปได้แล้ว
เดี๋ยวเอาไฟตัวนี้ออกก่อนนะ ไฟมันซอสอยู่
โอ้ย ก็ยกไปนะแม่ทองวะนะ
ไปมือเอ้ย ให้ซอยอยู่บ่
ขาไปทั้งพ้น ขาไปทั้งพ้น
ข้าวเหรอ
เออ
เงินจักบาท หมื่นสี่บ่
ไปเนาะ
ตัวนี้เดี๋ยวพอดีนะ มันน้อยนะ
4 เซนแล้วลุงพันธุ์
ก็นี่ตัดทาง
เหล็ก 3 นิ้ว 4 เซน
เอาเนาะ มันน้อยสุดแล้ว โอ้
3 นิ้ว
น้อย
ตัดตัวนั้น 4 เซน เอามาอีก 4 เซนก่อน
สองบล็อก
ให้พี่ชายเล่าทางมาโหลด
มันบอก
ตอนไหนโอนตอนนี้บอก
ครับผม
นี่ช่วงกลาง
นี่นะ
พรุ่งนี้พี่แวะ
เรื่องวัดใหม่
มันบอกแบบนี้ นี่พอดี
เอานั่น
เออเซอร์วิสเซอร์วิส
เออไปโอนโอนเข้าใช้
เจ้าเสื้อข่อยนะเห็นบ่
เออฝีมือพ่อแห้งล่ะเฮ็ดงานมาจากปีแล้ว โอ้มันธรรมดาได้เลย
แม่
ก็
ชิดจะตัดไว้5 เมตรหลายอันอยู่บ่ชิด5 เมตรจะตัดไว้หลายอันอยู่บ่ ฮะ
2 เซน
ตัดไปแล้วมันบ่
ตัดไปแล้ว2 เซน
โอ้พ่อต่อสายด่วนถึงแม่คำใส
ต่อเรียบร้อย
เรื่องบ้าน แม่ว่ายังไงพ่อ
ไม่มีอะไร
แม่ อีแม่
อย่าไปตัดอีกเด้อ
อีแม่ เอาเสียงขึ้นนะอีแม่ พ่อกำลังทำบ้านอยู่เด้ออีแม่
โอนให้แน่นี่
ดีใจไหมแม่ พ่อทำบ้านได้ 50% แล้ว อ้าว ไม่ได้คุยกับผมเลย ธรรมดา 80 บอกแน่
มาแล้วกลับไปมานี่อดิศร
เอามาใกล้
เย่มาเว้าอยู่
ๆ เอามาใกล้ๆ นี่ อีแม่
ลงเลย
อีแม่ สายด่วนต่อตรงให้พ่อฟื้น คุยกัน ดีใจ
อ้าว หลุมเป็นงางเลยเนาะ
โอ้ ปิดจ็อบแล้ว
ตายซ้ำ
ใกล้ๆ หน่อย ช่างดำมาใกล้ๆ หน่อย
มาใกล้ๆ แล้วนี่
อ๋อ โอ้ ใกล้แบบ โอ้โห ใกล้ชิดเลย FC อย่าอิจฉาช่างดำนะ อิจฉาช่างดำ
โอ้ย อย่าบังไหล ที่แม่งขี้แห้งเด้
เอา
นี่แต่พวกใส่แว่นตาดำ พิการมันก็เป็นยูทูบเบอร์นี่เนาะ
ดวงตาของฉันมันมืดมิด บอก
เดี๋ยวหน่อยไอ้ก็จะใส่แว่นตาดำ อดิศรมันเมื่อกี้ไปแล้ว ตาดำหมดแล้ว
คุณเหลือแค่ไหนเนี่ย คุณเหลือได้ไหน คุณเหลือไปที่ทางบ้านเนี่ย โอเคป่ะ พ่อ เหลือที่ไหน
ฮะ
เออ นี่ทางเข้าบ้านเราไง ที่พ่อเดินไปยังไง
ใช่
ตรงท่อเนี่ย
โอ้ มาดิ เห็นดิ ลงพวกเห็นบ่ เอาลงเท่าละเล็ก
แล่นหน้าแล่นหลัง โอ้ย ผมเมื่อยเจ้าเด้
เอานี่ไปพอละ
เป็นเขาน่ะ
พ่อเปิดออกไปแล้วอยู่ซ้ายมือเลยพ่อ
พ่อสิไปดันเนี่ยมันเปิดเข้า
โอ้
นี่เอามาที่นี่
นี่แหละ ตรงนั้นแหละพ่อ นั่นแหละ ตรงนั้นแหละ เล็งเหลี่ยมดีๆ นะพ่อเด้อ พ่อเล็งเหลี่ยมดีๆ เด้อ ท่อประปาแตกเลย
แตกครับ ตัดซื้อใหม่
นั่น ว่าแล้ว คำตอบที่ผมคิดไว้ เมื่อกี้พ่อฟื้นต่อสายตรงหาแม่คำใสนะ บอกว่าไม่กลับแล้ว ทำบ้านที่นี่แล้ว ปักหลักที่นี่แล้ว ฮะ
กลับไปทำไม
นั่น กลับไปทำไม เห็นไหมนั่น
เหลือไม่เกิน 3 ปี
เหลือไม่เกิน 3 ปีทำไมพ่อ
เออ ฮะ
ฮะ รับปริญญาบ่
บ่ละ
ฮะ
กลับบ้านเกิด
กลับบ้านเก่า
ว่า เมื่อวานกัน อีกนาน อีกนาน พ่อยังอีกนาน
มาทางไหนก็ไปทางนั้น
โอ้ เคาะเข้าไปอยู่ เคาะเหลี่ยมตัว บ่ เคาะเข้ามา เคาะเข้ามา เคาะมุมนู้น มุม เออ บนนะ บน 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 นี่ได้แล้ว งาม
ตัดเม็ดนึงนี่ละ
โอ้ ช่างดำไม่ธรรมดา
โอ้ ธรรมดาไปไหนพุ่น ช่างใหญ่พุ่น
ยังไม่นั่งเลยนะ ลูกที่พ่อ
กะลำมีแต่อยู่นำลุงหั่นเด้
โอ้ย ว่าบ่นั่ง
เอาไปยัง
เมื่อยผมหน่อย
บ่ เหนื่อยไหม